ข้ามฟากข้ามฝั่งมาดู ฝั่งของป๋าเจ๊าะ ทีมงานฟ้าบันดาล ภารกิจในการขุดลอกกุดตะโกครับ มุมกล้องเปลี่ยนมุมกล้องมาอยู่ฝั่งป๋าเจาะบ้าง ส่องไปก็จะเห็นนะครับอยู่ไกลๆก็ป๋าตะวันแหละคู่หู รถขุด นะครับซานี่ SY 215C ก็ยังอยู่ที่กุดตะโกครับ บ้านกระทุ่มยิ่งเจริญ ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ พอข้ามมาฝั่งนี้แล้วจะเห็นเลยครับ ทรายนี่มาเยอะกว่าโคลน นะครับในส่วนของฝั่งของป๋าเจาะเนี่ย โคลนก็ปนทรายขึ้นมา ตักปนกันขึ้นมาแล้วครับโยนขึ้นฝั่งครับ แนวเขตหลังคันนี่ครับ นี่แนวนี้เลยนี่ เนี่ย แนวนี้เลย นู่นหลัก สีแดงๆปักอยู่จุดสิ้นสุด ดินกองนี้ที่กำลังโยนมาเนี่ย โยนอีกหนึ่งรอบครับขึ้นฝั่งครับ ช่วงนี้ เร่งงานเร่งมือครับ จะได้ยกทัพไปลุมกันที่ งานขุดลอกหนองแคที่อำเภอโนนสุวรรณกันต่อ ป๋าตะวันนี่เคลียร์โคลนออกจาก พื้นที่ที่จะ โยนดินขึ้นไปครับเพราะว่าโคลนเยอะเหลือเกิน ต้องเอาโคลนออกก่อนแยกตัวออกไปก่อน ถ้าผสมมากเกินไปเนี่ย วางไม่อยู่แน่นอน ขึ้นฝั่งนี่ถล่มทลายพังกันลงมาเหมือนเดิมครับ ต้องแยกออกไปก่อน110 เมตร ความยาวที่ขุดลอก ความกว้างก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 เมตรแล้วครับ ตัดกันคนละครึ่งขึ้นฝั่งกันคนละทาง เดินลำบากหน่อยครับลื่นครับป๋าเจาะ เนี่ยเดินไม่อยากจะไปแล้ว เดินบนโคลน ลื่นๆ ไปแต่ล้อแท็กตัวรถยังอยู่ที่เดิม ของดีมีเยอะนะครับ อยู่ในน้ำ ก็มีปลา อยู่ในชั้นโคลน ก็มีหัวบัวครับ เก็บไปแล้วถุงหูหิ้วใหญ่ๆครับ ประมาณ 5-6 โลได้ตี๋เล็กเก็บไป ทีมช่างที่มาเก็บภาพ ก็ล่อไปถุงหูหิ้วใหญ่ๆเหมือนกัน เขาบอกไปตำกินอร่อย เชื่อมเป็นของหวาน ก็อร่อยเหลือหลายครับ มีประโยชน์ด้วยนะหัวบัว ทอยกันชิวๆสบายๆ สภาพอากาศนี่ก็ ถือว่าร้อนจัดอยู่ครับ ช่วงใกล้วันสงกรานต์เข้ามาเนี่ย เดือนเมษายน ที่ประเทศไทย ก่อนจะไปสาดน้ำเย็นๆ ก็ต้องอาบแดดร้อนๆกันไปก่อน ขยับไปโน่นแล้วครับป๋าตะวันครับ เสียดายอย่างเดียวไม่ได้ติดตามตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่สูบน้ำจับปลา ลงลุยเคลียร์ริง นะครับ เล่นโคลน จนกระทั่งมาถึง เล่นดินเล่นโคลนนี่ที่เห็นนี่เนี่ย ไม่งั้นน้ำมันแน่นอนครับ บอกเลยการันตีความมัน น่าจะได้เวลาพักหรือเปล่า โน่นไปแล้วครับ ป๋าตะวันไปโน่นแล้ว น่าจะได้เวลาพัก สำหรับฝั่งของสองขุนพลนี่ จอดเติมพลัง เติมพลังเตะ เติมพลังก่อนแม่นบ่
เขาสิกลับมาคืนบ่
ฮะ
สิกลับมาคืนบ่ บ่ได้กลับ
บ่แล้วก็ไปพุ้นเลยแหล้ว
ไปพุ้นเลยเหรอ
มีเหตุการณ์หยังแน่นี่ มีเหตุการณ์ติดลมบ่ ป๋าตะวันคือจั่งเปื้อเปื้อนแถวเว้า
มันตกปกอยู่แล้วเนี่ย
บ่ติดเป็นบ่
บ่ติดดอก
<laughs> จักแล้ว ข้อยเห็นดาก
ไปทางไหนเด้อ หลาย
ข้อยเห็นดากเปื้อนเนาะ ข้อยก็ว่ามันติดลมบ่ อ๋อ การันตี ป๋าเจ้าการันตีไม่ติด แต่ว่าได้บู้ซื่อๆ เป็นบ่
เออ ได้บู้
เออ ได้มัน ได้มัน
แล้ว เร็วๆ นี่แล้ว เอาดินไว้ใส่เบิด
ขุดเลิกปานไหนเนี่ย ส่ำนั่นเตะ ส่ำที่เจ้าขุดไว้น่ะบ่
เออ โดยเฉลี่ยถ้าพุ่นมันสูงเด้
อ๋อ
ถ้าพุ่น
ทางพุ่นทางกว้างแม่นบ่
เออ
กว้างตามรูปเก่าเลยเตะ
เออ ทางพุ่นมันตัดคันเก่าตัดหยังออก
เราไปเติมน้ำมันนำบ่นั่น
เอ้ย ไปเติมน้ำมันปลาไหลเด้อนั่น
เอา เอา เอา
<laughs>
เอา ดิ้นขึ้น ดิ้นขึ้นไป ป๋าตะวัน เอา
เอา
โอ้ ไหวไหมเนี่ย มันลื่นนะ ไหว ไหว ไหวไหม ไม่น่าจะรอดนะเนี่ย ลื่น ลื่น
เติมน้ำมันใส่เติมน้ำมันใหม่เติมน้ำมัน
ไป กินข้าว กินปลาก่อน ขึ้นไปแล้วปลอดภัยแล้ว ไปเติมน้ำมัน เติมพลังคนด้วย แล้วก็ลงมาลุยต่อ โอเคครับ ไปก่อนครับ